เรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางอ่าวไทย สรุปประเด็นคดีดังกับทนายจอย ประวัติเรือหลวงสุโขทัยสร้างโดยบริษัททาโคม่าของอเมริกา แต่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล MTU ของเยอรมนี ถือเป็นเรือที่มีขีดความสามารถสู้รบดีเยี่ยม1ใน 5 ของกองทัพเรือไทย เรือหลวงสุโขทัยสามารถปฏิบัติการรบ 3 เวอร์ชั่นพร้อมกัน ใช้ต่อสู้ทางอากาศก็ได้ ใช้โจมตีบนผิวน้ำก็ดี และใช้ปราบเรือดำน้ำครบวงจร ภารกิจหลักคือการปราบเรือดำน้ำ ลาดตระเวนตรวจการ คุ้มกันกระบวนเรือ สนับสนุนการยิงฝั่ง ส่วนภารกิจรองคือสนับสนุนภารกิจของกองทัพเรือ เรือหลวงสุโขทัยเข้าประจำการเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2530 และอับปางจมสู่ท้องทะเลเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2565 รวมระยะเวลาประจำการ 35 ปี เมื่อเย็นวันที่ 18 ธันวาคม 65 ที่ผ่านมา เรือหลวงสุโขทัยประสบเหตุน้ำเข้าเรือจนเกิดการเอียง เนื่องจากคลื่นลมแรง ขณะทำการลาดตระเวนอยู่ห่างจากท่าเรืออำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 20 ไมล์ แต่เนื่องจากขณะนั้นบริเวณดังกล่าวมีคลื่นลมแรงทำให้เรือเอียงจนทำให้มีน้ำทะเลบางส่วนไหลเข้าระบบเครื่องไฟฟ้า ผ่านท่อไอเสียข้างเรือ ส่งผลให้เครื่องไฟฟ้าดับ และทำให้เครื่องจักรใหญ่หยุดทำงาน เครื่องสูบน้ำที่อยู่ในเรือสูบน้ำออกไม่ทัน คลื่นน้ำทะเลสูง 3-4 เมตรซัดเข้ามาปะทะเรืออย่างต่อเนื่องทำให้เครื่องยนต์ซ้ายโดนน้ำและเครื่องยนต์ใบจักรสูญเสียการควบคุม จึงเป็นเหตุให้ไม่สามารถเดินเรือต่อไปได้ และส่งผลให้น้ำเข้ามาภายในเรืออย่างรวดเร็วทำให้เรือเอียงและจมลงในที่สุด ล่าสุดวันนี้ 21 ธันวาคม หลังจากผ่านไป 3 วัน สรุปยอดกำลังพล 105 นาย ค้นพบแล้ว 82 นาย รอดชีวิต 76 คน เสียชีวิต 6 ราย กำลังค้นหาอีก 23 นาย ข่าวอัปเดตวันนี้กองทัพเรือส่งเรือหลวงบางระจันพร้อมยานซีฟ็อกดำสำรวจใต้น้ำบริเวณเรือหลวงสุโขทัยอับปางก่อนวางแผนกู้เรือ ด้านพลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือทราบรายงานแล้วสาเหตุที่เรืออับปาง ระบุว่าเสื้อชูชีพไม่เพียงพอต่อกำลังพล และสภาพอากาศที่แปรปรวน ด้านเสนาธิการทหารเรือกล่าวว่าการเยียวยากำลังพลผู้เสียชีวิตจะได้รับการเลื่อนชั้นยศ 5 ชั้นยศที่ 1-2 ล้านบาทขึ้นอยู่กับระดับขั้น ซึ่งในขณะนี้กองทัพเรือยังคงปฏิบัติภารกิจค้นหาผู้สูญหายอย่างต่อเนื่อง โดยมอบหมายให้กองบินตำรวจส่งเฮลิคอปเตอร์ 2 ลำ พร้อมทีมชุดกู้ภัยของกองบินตำรวจ และกู้ภัยค่ายนเรศวรร่วมภารกิจ